You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวเนาะ ผมจะมาพูดถึงทักษะของเทพทูตสวรรค์นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยเนาะ ทักษะที่ 1 ทูตสวรรค์พิพากษา จะมีแสงสีทองบริสุทธิ์ส่องลงมาจากท้องฟ้าชำระล้างสิ่งชั่วร้ายและพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ออกไปเนาะ ทักษะที่ 2 ทูตสวรรค์บริสุทธิ์ระเบิดแสงแห่งการพิพากษากลายเป็นลูกบอลแห่งแสงสีทองขนาดยักษ์โจมตีและกลืนกินศัตรู ทักษะที่ 3 ดาบอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์รวบรวมพลังจากแสงอาทิตย์ไว้ที่ดาบเพื่อใช้โจมตีศัตรู ทักษะที่ 4 เผาไหม้ชุดเทพ ชุดทูตสวรรค์มีเปลวไฟขนาดใหญ่เผาไหม้ออกมา พลังของแสงที่เกิดจากชุดทูตสวรรค์ที่แตกสลายได้ถูกควบแน่นเป็นรูปทูตสวรรค์ขนาดใหญ่ พลังงานที่น่ากลัวเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นสีดำทั้งหมด ทักษะที่ 5 ปีกทูตสวรรค์ตราประทับของทูตสวรรค์ที่หน้าผากสว่างขึ้นปลดปล่อยปีกขนาดใหญ่ 6 ปีกออกมาด้านหลังในขณะที่ใช้ทักษะนี้จะล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดภายในร่างกายของเธอเช่นพิษเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของศัตรูสามารถหุบปีกทั้ง 6 เพื่อเป็นการป้องกันการโจมตีของศัตรูและสะท้อนการโจมตีกลับไปให้ศัตรูได้การป้องกันเป็นเพียงความสามารถรองของปีกแต่ความสามารถที่แท้จริงคือการควบแน่นพลังศักดิ์สิทธิ์จากธาตุแสงทักษะที่ 6 จิตตรวจจับตาทูตสวรรค์บนหน้าผากของเธอส่องแสงสว่างขึ้นทุกครั้งที่เธอหายใจครบ 3 ครั้งรัศมีสีทองจะแผ่ออกมารอบๆตัวของเธอแม้จะใช้ต่อเนื่องแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อพลังของเธอทักษะที่ 7 สลายเขตแดนทุกเขตแดนที่ไม่ใช่ระดับเทพทักษะที่ 8 ทูตสวรรค์ตราใจสร้างร่องรอยทางจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์บนตัวของคู่ต่อสู้ตราบใดที่คู่ต่อสู้ยังอยู่ในทวีปไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเซเลนเซียจะสามารถตรวจพบเขาได้ด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็คือจิตสำนึกแห่งเทพนะครับทักษะที่ 9 โล่ทูตสวรรค์พรายแสงทักษะนี้เป็นทักษะการป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบของเทพทูตสวรรค์ทักษะที่ 10 ลำแสงทูตสวรรค์ฟาดฟันส่งดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ในมือไปอีกข้างหนึ่งและลวดลายบนร่างของเทพทูตสวรรค์เปล่งแสงออกมาอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันปีกทั้ง 6 ขยายตัวออกในทันทีโดยมีร่างของทูตสวรรค์เป็นศูนย์กลางมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 5 เมตรเป็นสีทองในเวลาเดียวกันเปลวไฟหายไปและพลังงานทั้งหมดก็ควบแน่นบนใบมีดทันทีก็คือพลังงานที่รวบรวมมาควบแน่นที่ดาบเทพทูตสวรรค์เนาะเมื่อข้อมือของเซียนเล่นเสียสั่นแสงของดาบ4ดวงก็จะพุ่งออกไปหาศัตรูนั่นเองและเมื่อโดนเป้าหมายมันจะระเบิดอย่างรุนแรงทักษะที่ 11 ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ยกขึ้นแสงสีทองพุ่งลงมาจากท้องฟ้าส่องแสงลงบนร่างกายของเซียนเล่นเสียแสงสีทองบนแดงค่อยๆกลายเป็นสีทองบริสุทธิ์ และควบแน่นความผันผวนของพลังงานรอบๆตัว เป็นการเปลี่ยนแปลงการควบแน่นเชิงคุณภาพของพลังงานของแสงสีทอง ทูตสวรรค์ดาวหกแฉก เป็นทักษะเวทมนต์ป้องกัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ลอยมาอยู่ตรงหน้าของเซียนเล่นเสีย ต่อหน้าเธอมีแสงสีทอง6จุด พุ่งออกมาจากท้องฟ้า ชุดเกราะของเทพทูตสวรรค์ของเซียนเล่นเสีย ทั้ง6ชิ้น แต่ละชิ้นเปล่งแสงสีทองออกมา มีแสงสีทองอยู่ด้านหลังดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์แบ่งออกเป็น6เล่ม และดาบยาวทั้ง6เล่มหมุนเกี่ยวพันกันเพื่อควบแน่นเป็นพลังงานสีทองลูกรวย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทักษะของเทพทูตสวรรค์ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ